น้อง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 
เออครับพี่
น้องชื่ออะไรครับเนี่ยพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหม
ได้ครับ
น้องมีเวลาว่างสัก30 วิไหม
มีครับ
คือพี่เนี่ยมีไข่2 ฟองนี่มาดูไข่พี่ไหมน้องมาดูไข่พี่ลูกเอางี้ดีกว่าพี่ให้ไข่น้อง2 ใบให้เปิดเลยแต่น้องต้องถอนต้นไม้น้องออก1 ต้นน้องยินดีหรือเปล่า
โอ้โหยินดีครับพี่
แต่น้องมีต้นถั่วนะน้องไม่ห่วงหรอ
เพื่อพี่ผมทำได้หมด
เอาดีอย่างนี้พี่ต้องแถมอะไรไหมเนี่ย
พูดอย่างนี้ก็ต้องนิดนึงนะพี่
อ้าวแล้วน้องไปเอาแมงปอนี่มาจากไหนเนี่ย
มาแอคช็อป
งั้นต้นไหนเอาต้นถั่วแล้วกันพี่ถอนไว้ลงเลยน้อง
พี่
ว่าไง
ทำไม่ลงครับพี่
น้องแต่มันคอนเทนต์ TikTok อะแต่คนกดใจเต็มเลยน่ะเขารอคอมเมนต์น่ะต้นถั่วน้องอะ ไปแล้วน้องพี่ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
พี่เดี๋ยวพี่
ทีละฟองนะน้อง
พี่
อ่ะฮัลโหลครับโอเคเล็กผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เจเดี๋ยว เย้ ได้แล้วคุณ